นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
พูดจริง ทำจริง ใจถึง พึ่งได้ โปรดเลือก นายวสันต์กลิ่นจันทร์เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน หมู่สามโปรดกา เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สองกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลคลองหินปูน หมู่ที่สามที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน หมู่ที่สามโปรดเลือกนายวสันต์กลิ่นจันทร์โปรดกา เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี
รับฟังปัญหากล้าคิด กล้าทำ นำความเจริญสู่ชุมชน นายวสันต์กลิ่นจันทร์เบอร์สองผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน หมู่ที่สามบ้านวังยาว จบการศึกษาปริญญาตรี ด้านการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ขออาสาพัฒนาหมู่บ้าน รู้งาน รู้พื้นที่รู้ปัญหา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ทำงานติดดิน รู้หน้าที่ มีประสบการณ์บริหารงานเป็น ใจถึงพึ่งพาได้แน่นอน ขออาสารับใช้ด้วยหัวใจ เลือกเบอร์สองไม่ผิดหวัง อย่าลืมเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน หมู่ที่สามบ้านวังยาว โปรดเลือกนายวสันต์กลิ่นจันทร์โปรดกา เบอร์สอง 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 ความผาสุกของชุมชน คือวิสัยทัศน์ของเรา ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา โปรดกา เบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สอง เลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน หมู่ที่สามบ้านวังยาวคนใหม่ โปรดเลือกนายวสันต์กลิ่นจันทร์โปรดกา เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดน ถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องรับรองไม่ผิดหวังนโยบายในการทำงานรับฟังปัญหาสร้างความสามัคคีพัฒนาบ้านวัดโรงเรียนสืบสานวัฒนธรรมประเพณีส่งเสริมอาชีพการศึกษาการกีฬาสาธารณสุขและการเกษตรมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความพร้อมทำงานให้กับชุมชนตามสโลแกนรับฟังปัญหากล้าคิดกล้าทำนำความเจริญสู่ชุมชนโปรดเลือกเบอร์สองนายวสันต์กลิ่นจันทร์โปรดกาเบอร์สองโปรดเลือกนายวสันต์กลิ่นจันทร์เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูนหมู่ที่สามบ้านวังยาวโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองพูดจริงทำจริงใจถึงพึ่งได้โปรดเลือกเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอย่าลืมวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอร์ตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูนหมู่ที่สามบ้านวังยาวโปรดเลือกนายวสันต์กลิ่นจันทร์โปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เรา อย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที